คุณทักษิณที่คุณอนุทินพูดถึงเมื่อวันศุกร์สอง วันศุกร์เหมือนกัน จริงๆถ้าถามผมเนี่ยคู่เอก ที่เป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยไม่ใช่ประเด็นที่จะไปยื่นเรื่องกรณีถอดถอนคุณเท้งกับคุณอนุทินหรอก จริงๆความรู้สึกนะ พรรคเพื่อไทยถอนเถอะ แล้วกลับมาสู้กันในเกม ตามกลไกประชาธิปไตย ไม่ต้องให้องค์กรอิสระมาตัดสิน เกมการต่อสู้ แล้วกลับมาสู้กันในเกม ซึ่งมันมีขั้นตอนกระบวนการอย่างที่ไล่เนี่ยท่านผู้ชม มันเกมจบแล้ว คุณอนุทินเป็นนายกไปแล้ว แต่ ประเด็นที่น่าสนใจที่ถกเถียงกันวันนั้นที่สำคัญคือคุณจาตุรนต์ฉายแสง กับทางด้านของคุณ
เท้งณัฐพงษ์
เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ในสภา
ในสภาเพราะฉะนั้น อาจารย์จาตุรนต์อภิปราย สรุปนะ คุณเท้ง ก็เป็นคนลุกขึ้นอภิปรายแล้วก็ตอบไปในตัว และคุณจาตุรนต์ก็ลุกขึ้นมา อภิปรายสำทับอีกทีหนึ่งว่าการตัดสินใจของพรรคประชาชน กำลังทำให้อนุรักษ์นิยมเกิดความเข้มแข็งอย่างไม่เคยมีมาก่อน และ ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร อันนี้เนี่ยเป็นการถกกันในแง่ของเนื้อหา ซึ่งแล้วแต่ใครจะมองอย่างไร แต่เราจะฟังก่อน คนทักษิณเข้ามาเนี่ยณขณะนี้ ภายใต้น้ำตีที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูล ท่านผู้ชม คุณอนุทินเมื่อวันศุกร์ได้พูดถึงประเด็นคุณทักษิณเอาไว้ อยากให้ฟังกัน
ทุกอย่างมีกฎหมาย กำกับอยู่แล้วนะครับ ผมให้ความมั่นใจว่า ภายใต้การทำงานของผมและคณะมนตรีเนี่ย เราจะ บังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ ไม่มีการช่วยเหลือใคร แล้วก็ไม่มีการแกล้งใคร นะครับไม่มีการเอาคืนใคร นะครับ สิ่งที่มันได้เกิดมาทั้งหมดมันมีทั้งดีทั้งไม่ดี นะ ไม่ว่าพวกผมจะโดนกระทำ ด้วยวิธีการใดๆก็ตาม ไม่ว่าพวกผมจะโดน เข้าใจผิด แล้วก็ได้ปฏิบัติต่อพวกผมอย่างไรก็ตาม ก็ถือว่าวันนี้พวกผมมาอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับเราก็จะไม่ไปขยายความ ขัดแย้งความโกรธแค้นชิงชังอะไรให้มันเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ คุณพ่อเขาสอนไว้บอก โกรธร้อยครั้งไม่เท่าอภัยครั้งเดียวนะครับผมก็ยัง ยึดคำพูดที่ผมถูกอบรมสั่งสอนมาอยู่นะครับ
ท่านผู้ชม ลาไปตรงนี้แหละ ด้วยเสียงที่อยากให้ฟังเก็บบันทึกเอาไว้ด้วย เป็นบางช่วงบางตอนของการอภิปรายซึ่งผมถือว่าเป็นเนื้อหาโดยแท้ ก็คือพรรคเพื่อไทย จาตุรนต์ฉายแสง
ค่ะ
และหัวหน้าพรรคประชาชนณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิฟังต่อเนื่องปิดรายการวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สภาพของพรรคประชาชนจะอยู่ในสภาพที่อีหลักอีเหลือมากอีหลักอีเหลือตั้งแต่วันนี้แล้วครับถ้าท่านอยู่ในสภาพที่ต้องประคับประคองรัฐบาลเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าพรรคประชาชนจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพจะยอมให้ หัวหน้าพรรคประชาชนเป็นผู้สรุปญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ยังไงในเมื่อท่านเป็นผู้เลือกรัฐบาลนี้มา คือคุณอนุทินขาดคุณสมบัติเนื่องจากท่านเป็นผู้มีบารมีมากไป เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ที่มีอานุภาพมากท่านอนุทินไม่ใช่มีบารมีด้วยตัวเองเท่านั้น ใครอยู่ในพรรคท่าน เป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรี จะมีบารมีมาก มีบารมีย้อนหลังไปด้วย เคยแต่งตั้งใครเป็น ข้าราชการระดับ10ไว้ คนนั้นไปสมัครองค์กรอิสระหรือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสามารถเอาชนะนักกฎหมายชั้นนำนักรัฐศาสตร์ชั้นนำของประเทศบารมีแบบนี้ถ้าท่านใช้มากๆมันก็จะไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องที่ พรรคของท่าน ไปพัวพันกับกรณีที่เรียกว่า หัวสวตอนที่พรรคเพื่อไทย ข้ามขั้ว ผมเคยวิจารณ์ไว้ว่าการข้ามขั้ว จะนำไปสู่ความอ่อนแอของประชาธิปไตยก็เกิดขึ้นจริงๆแต่มาพบว่าพรรคประชาชนเกิดข้ามขั้วไปอีก อันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับ พรรคประชาชนที่พูดกับประชาชนมาบอกว่ามีลุงไม่มีเราต้องประชาธิปไตย4 เดือนต่อไปนี้ท่านประธานครับการตรวจสอบรัฐบาลจะไม่เข้มแข็ง อาจจะเกิดการแทรกแซง จนกระทั่งทำให้ ระบบนี้กลายเป็นระบบที่ถูกครอบงำ4 เดือนต่อไปนี้ จึงเป็นระยะเวลาที่พรรคประชาชน จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับฝ่ายอนุรักษ์
เพื่อนสมาชิกที่ลุกขึ้นมาอภิปรายเมื่อสักครู่ ที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะจะขัดต่อการเมืองในระบบรัฐสภา วันนั้นท่านออกมาแสดงความเห็นคัดค้านต่อท่าทีของพรรคของท่านหรือเปล่าครับจนถึงวินาทีนี้การอภิปรายของท่าน ยังไม่สามารถทำให้พวกผมเชื่อได้เลยครับว่าตกลงหลักการของท่านคืออะไร ท่านไม่คิดหรอครับว่า ในช่วงระยะเวลา 4-6 เดือนต่อจากนี้ สภาชุดนี้ จะเป็นอีกหนึ่งชุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ฝ่ายค้านมีความเข้มแข็งมากที่สุดตราบใดที่พรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยยืนยันจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมาตอนนี้บวกเลขเรามีกัน280กว่าเสียงทำไมจะไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ ทำไมเราจะเดินหน้าสู่ทางออกของประเทศในการยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งวันนี้ผมเชิญชวนครับ ให้เพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพรรคเพื่อไทย ที่หลายๆคนจะรู้สึกผมเองก็รู้สึกว่าเรามีอุดมการณ์ใกล้เคียงกัน ทำฝ่ายค้านให้เข้มแข็งสิครับพวกผมมีแค่143เสียงทำเองไม่ได้ผมต้องทำร่วมกับท่านครับชุดนี้ชุดเดียวครับกำลังจะมาโหวตนายกครั้งที่4ต้นสายปลายเหตุคืออะไรครับท่านประธานสุดท้ายผมได้คำตอบเดียวก็คือรัฐธรรมนูญปี 60 วันนี้เราไม่ได้เลือกคุณอนุทินมาบริหารประเทศเราเลือกคุณอนุทินชาญวีรกุล มายุบสภาผู้แทนราษฎรภายใต้กรอบเวลาที่ตกลงกันและเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้เกิดการทำประชามติ2ครั้งนี่แหละครับคือโอกาสที่ดีที่สุดภายใต้4เดือนนี้ ที่รัฐสภาของพวกเราจะเปิดช่อง ในการแก้ไข256ให้ทันครับ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของประเทศนี้ มีโอกาสไหนของประเทศนี้อีกที่จะดีไปกว่าตอนนี้ในการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 ไม่ต้องตอบผมชั่วโมงนี้ถ้าท่านยังคิดไม่ออกครับผมให้นอนคิดไปอีก1เดือน2เดือนต่อจากนี้ท่านคิดออกท่านมาบอกผมฮะพวกเราคิดข้อเสนอนี้ตั้งแต่2เดือนที่แล้วและไต่ตองกันทุกๆวินาทีจนถึงวันนี้ผมย้ำอีกหนึ่งครั้ง ผมและพรรคประชาชนพรรคเดียวไม่สามารถที่จะคงสภาพฝ่ายค้านเสียงข้างมากได้ผมต้องร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยพวกเราสองพรรคยืนยันกันได้อย่างเต็มปากไหมครับผมตอบแทนเพื่อนสมาชิกของผม143คนได้ไม่มีใครเป็นงูเห่า ท่านตอบได้ไหมครับ ท่านตอบได้เดินหน้าสู่ทางนี้แน่นอนไม่มีทางอื่นครับ ผมเข้าใจดีครับเพื่อนสมาชิกที่นั่งอยู่ข้างหน้าข้างหลังผมตรงนี้ หลายคนมีความอึดอัดแต่เมื่อเรามีมติพรรคออกมาแล้วไม่มีใครที่จะบิดพริ้วต่อมติพรรคครั้งนี้ได้ ผมยืนยันในฐานะหัวหน้าพรรคและถ้ามีสสของพรรคประชาชนคนไหนที่วันนี้ขัดต่อมติพรรค คุณขัดต่อคุณค่าพื้นฐานของพรรค ที่บอกว่าพรรคใหญ่กว่าคน วันนี้เราหนักแน่น ในมติของพรรคต่อการตัดสินใจของเราและเราเดินหน้าอย่างไม่ลังเลไม่วอกแวกผมทราบดีครับ14ล้านคนที่เลือกพรรคก้าวไกลมา ไม่ใช่สมาชิกพรรคประชาชนทั้งหมด ผมเชื่อครับ14ล้านคนที่กาพรรคก้าวไกลในวันนั้น ไม่มีใครเลือกคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีและผมก็เชื่อเช่นเดียวกันครับ ว่า14ล้านคนในวันนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นด้วยทั้งหมดกับการตัดสินใจของพรรคในวันนี้แต่สิ่งที่ผมอยากจะยืนยันอีกหนึ่งครั้งครับเราตัดสินใจเพื่อคน60กว่าล้านคนในการผ่าทางตันให้กับประเทศเดินหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่และแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่คือหลักว่าประชาชนใหญ่กว่าพรรค ตัดสินใจเพื่อประเทศไม่ได้ตัดสินใจเพื่อคะแนนความนิยมของพรรคประชาชนเฉพาะหน้าถ้าเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่ภายใต้กรอบเวลา 4-6 เดือนต่อจากนี้ทุกพรรคการเมืองวันนี้เดินหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วครับถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วครับถ้าทุกพรรคอยากได้คะแนนนิยมมากขึ้นคุณจะต้องรักษาสัญญา นี่คือความชัดเจนทั้ง5ข้อหลักๆที่พรรคประชาชนใช้ในการตัดสินใจการโหวตคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้และผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะมีทางออกได้ หากพวกเราเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ
ท่านได้ บอกว่าขอเชิญชวนให้พรรคเพื่อไทย มาช่วยกันทำให้ ฝ่ายค้านเข้มแข็งสิครับ ประเด็นก็คือว่า ท่านกำลังมาชวนพรรคเพื่อไทยให้ไปช่วยกันเป็นฝ่ายค้านทำให้พรรคฝ่ายค้านเข้มแข็งแต่พรรคฝ่ายค้านหรือฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรกำลังจะไม่เข้มแข็งกำลังจะรวนเรกำลังจะอีหลักอีเหลือทำงานกันยากที่สุด เพราะมีพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่เป็นพรรคใหญ่ที่สุด กำลังจะต้องทำตัวเป็นผู้สนับสนุนรัฐบาลประคับประคองรัฐบาลนี้ สิ่งที่พรรคประชาชนทำอยู่ คือจะทำให้4 เดือนต่อไปนี้ ทำให้พรรคการเมืองที่เป็นแกนนำฝ่ายอนุรักษ์นิยม เข้มแข็งขึ้นมาอย่างมาก จะทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเข้มแข็งอย่างไม่เคย เป็นมาก่อนถ้าไม่นับรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารโดยตรงยุทธศาสตร์ที่ท่านวางข้อตกลงที่ท่านทำกันไว้ จะทำให้4 เดือนนี้ เดินไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้และจะแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ไปอีกยาวนานเนื่องจาก บารมีของหัวหน้าพรรครัฐบาล หัวหน้ารัฐบาล จะแผ่กระจายไป จนกระทั่งทำให้สวที่กำลังประสบปัญหา จะฟื้นคืนชีพกันขึ้นมา และจะมาตั้งองค์กรอิสระต่างๆกันจนครบไปหมดสวเหล่านี้มีอำนาจล้นฟ้า อิงอยู่กับท่าน มีหรือที่จะแก้รัฐธรรมนูญ พูดได้แฉะฉาน ทั้งที่รู้ว่าสิ่งที่ท่านพูดจะไม่เกิดขึ้น
ท่านประธานครับท่านจาตุรนต์ครับ
และสิ่งที่เกิดขึ้น จะตรงกันข้าม
มี ท่านประธานครับ
กับที่ท่านพูด